ปั่นหญ้า นั่งอยู่ฟังไปหาหญ้ามาลูกล้างมือก่อน จะปั่น ปั่นแล้วก็ให้มันหลอดๆนะคะนี่ปั่นหลอดค่ะ หญ้าก็หาหญ้า ปั่นปั่น ม่วนบ่ปั่นหญ้า ม่วนม่วนบ่ปั่นหญ้า ฮะ ปั่นหญ้าบอกว่า หน้าโหดมาก อ่า อันหญ้าที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะที่เสียงดังตืดตืดตืดนั่นล่ะเราก็จะมาให้งัวเราเนาะนี่งัว งัวก็จะกินดีเด้อค่ะ มันเป็นหญ้าคอมมานิตเด้อค่ะ อันนี้เขาเอิ้นหญ้าคอมมานิต อ่าว่าไงพี่โทนี่ อันนี้ชื่อโทนี่นะคะ พอดีหูเขาจะแหว่งนิดนึงเขาเป็น lumpy skin อ่าไหนไหนลูกโชว์หูหน่อยหนูเป็น lumpy skin หายแล้วอันนี้หูจะแหว่งนิดนึง อ่า อันนี้ก็คือว่า ไปหาหญ้าคอมมานิตมาเนาะบ่แม่นหญ้าเนเปียเด้อค่ะ อันนี้เป็นหญ้าคอมมานิต ที่มันจะเกิดตามอันไร่อ้อยจั่งซี้แหม เออตามไร่อ้อยก็จะมาบดให้งัวกิน งัวก็จะกินดีดีนี่ ดูเขากินเนาะ เออ เขากินไปตาแซ่บแรงค่ะ อืม กินไปตาแซ่บว่าไงตัวเล็ก หญ้าอร่อยมาก ดูหญ้าเขียวมากสดเพิ่งเอามาให้กินเมื่อกี้ เจ้าของวัวกำลังปั่นอยู่ เสียงดังตืดตืดไอเราก็ ไอเราก็หิ้วใส่ตะกร้ามาให้เขาเนาะนี่เขาก็จะกินดี เพราะวันนี้เขาเพิ่งได้กินหญ้าสดเพราะไปหามากว่าจะได้เนาะกว่าจะแบกออกจากป่าอ้อยเด้อค่ะอุ้ยทรมานหลายเมื่อยก็เมื่อย เออนี่เขาก็จะกินของเขาไป ก็จะมีไก่นำเนาะโอ้ยไก่จะแม่นเพิ่นก็อยากโชว์คัก เออ โอ้เพิ่นอยากโชว์คักเนาะไก่อะจอดกินไปโลดสูอ่าโชว์โชว์ ไก่ก็อยากโชว์นำเด้อค่ะนี่โอ้ยคักหลาย คอกงัว Siriprapa channel เด้อค่ะ อันนี้คือคอกงัว Siriprapa channel อันนี้ก็จะเป็นเจ้าโบ๊ทค่ะ เจ้าโบ๊ท